Em đẹp lắm. ຢາພື້ນເມືອງເນາະຕອນນີ້ຄ້າຍກັບຢູ່ປະເທດລາວເນາະເລີຍເນາະເພິ່ນໜ້າຈະມີໂຊວ່ານີ້ມັນຍັງນີ້ເນາະຫຼືວ່ານີ້ມັນປ່າຍັງບໍ່ເລີຍເນາະແນ່ນອນນີ້ເນາະ
ใช่
บางใหญ่เนาะมี ສະບາຍດີທຸກໆທ່ານທຸກໆຄົນມື້ນີ້ Pailinsai ຈະພາມາຍ່າງຊົມບັນຍາກາດຕະຫຼາດຢູ່ຈຸດໃຈກາງເມືອງຊາປາປະເທດຫວຽດນາມເນາະວ່າຈະມີອາຫານການກິນແນວໃດແດ່ເຮົາໄປເບິ່ງໄປຊົມແລ້ວກັນເລີຍໂອ້ນີ້ເນາະເຂົ້າຕົ້ມ ເນາະນີ້ເນາະ
นี่ละข้าวหลาม
ເຂົ້າຕົ້ມເຂົ້າຫຼາມເນາະອໍອັນນີ້ເຂົ້າຫຼາມເນາະ
ลาบ
ແຊບເລີຍເນາະຂາຍຈັ່ງໃດ So how much?
Bao tiền, bao tiền kìa?
<laughs> ນີ້ເນາະບໍ່ວ່າເພິ່ນໄດ້ພາສາອັງກິດຫຼືວ່າພາສາລາວ
50,000 50,000.
50,000 ດົງນີ້ນະ
80,000 đồng ạ. 80,000 đồng.
80,000 80,000อ๋อ80,000 ດົງ
80 ăn á.
ໂອເຄ80,000 ດົງເນາະຕົວນີ້ເນາະ
80,000 Vietnam.
ໂດຍໂອເຄນະອັນນີ້ເນາະ80,000 ດົງ
Cái này tiếng Thái là cái gì đấy ạ?
ຕົວນີ້ເທົ່າໃດ How much?
ข้าวหลาม มา
À, อันเนี้ย
<laughs> ດົງ 100,000 ດົງນີ້ເນາະສະຕໍເບີຣີເນາະໃໝ່ໆສົດໆເລີຍເນາະ100,000 ດົງ
100,000 đồng à?
100,000 ດົງ ໂອເຄ
Đây ta livestream nè.
ດຽວແມ່ຄ້າກໍງາມງາມເນາະ
Phạt đi.
Em đẹp lắm.
Em đẹp lắm, em đẹp lắm.
Em đẹp lắm. ນີ້ເນາະສະຕໍເບີຣີນະນະໄດ້ພາສາຫວຽດນາມໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະນະ Em đẹp lắm ແປວ່າງາມຫຼາຍເນາະຜູ້ສາວງາມຫຼາຍນີ້ເນາະຕົວນີ້ໜ້າຈະເປັນຜັກເນາະນີ້ເນາະມີຫຼາຍເລີຍເນາະມີສະຕໍເບີຣີແດ່ເນາະຫຼາຍເລີຍເນາະນະແລ້ວກໍຈະມີພືດຜັກເນາະຢູ່ນີ້ເນາະເນາະຕົວນີ້ມັນຜັກກາດເນາະນີ້ເນາະຜັກກາດວ້າວສົດໆເລີຍເນາະນີ້ເນາະເຊິ່ງວ່າຕະຫຼາດນີ້ເພິ່ນໜ້າຈະຂາຍໝົດມື້ເລີຍເນາະສ່ວນຫຼາຍຕະຫຼາດຢູ່ທີ່ປະເທດຫວຽດນາມທີ່ຮູ້ເນາະເພິ່ນຈະຂາຍໝົດມື້ເລີຍເນາະແຕ່ວ່າຢູ່ທີ່ເມືອງຊາປາແຫ່ງນີ້ເນາະອາກາດຈະເຢັນເນາະເພິ່ນຈະໜ້າຈະມາຂາຍຊ່ວຍໜ້ອຍໜຶ່ງມີກະຫຼ່ຳປີດ້ວຍເນາະກະຫຼ່ຳປີຜັກກາດເນາະຜັກກາດຈະມີດອກໜ້າຕາແຊບເລີຍນະນີ້ເນາະເອົາໄປເນາະໄປຂົ້ວໄປແກງໄປຍ່າງເນາະ
Ơ, bộ lũ nhá, năm này.
ຄັກເລີຍນະ <laughs> ອັນນີ້ເນາະຈະມີໝາກເລັ່ນມີຫຍັງເນາະຫຼາຍເລີຍຢູ່ຈຸດນີ້ມັນຈະຂາຍເປັນຜັກສົດເນາະດຽວກໍຈະພາຍ່າງໄປເນາະໄປພຸ້ນເນາະໜ້າຈະມີພືດຜັກຫຼືວ່າອາຫານການກິນຫຼາຍໆເລີຍຢູ່ນີ້ຈະມີໜໍ່ໄດ້ເນາະນີ້ເນາະໜໍ່ເນາະຄ້າຍກັບຢູ່ທີ່ປະເທດລາວເນາະຈະເປັນໜໍ່ຫວານເນາະກໍຈະມີຕົວນັ້ນໜ້າຈະເປັນส้มເນາະເປັນส้มເນາະມີຜັກເນາະຜັກສົດຫຼາຍເລີຍອັນນີ້ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າມັນມາກຍັງບໍ່ນີ້ເນາະມີແຕ່ຜັກສົດເນາະອາຫານສົດເລີຍຢູ່ນີ້ເປັນພືດຜັກເນາະເພິ່ນໜ້າຈະປູກເອົາຕົວນີ້ນີ້ເນາະ นะ เป็นผักนะนี่นะ นี่นะจะมีกะหล่ำปีนะ เพิ่นก็จะเอาลูกเอาหลานมาขายนำเนาะ ลูกน้อยอันนี้เนาะกะหล่ำปีเนาะผักกาด นะ นี่นะกะหล่ำปีผักกาดไล่เนาะน่าฮักเลยเนาะ ไล่นะ โอ้อันนี้จะเป็น เราไม่แน่ใจว่าแม่นย่างบุญนี่เนาะ เป็นฮากคล้ายกับเป็นฮากไม้เนาะ เป็นหญ้าบ่นะเนาะ ไล่เลยเนาะ นี่เนาะสุดยอดเลยเนาะเป็น อันนี้เนาะเป็นฮากเนาะฮากไม้ เนี่ยมีบางลายเนาะเป็นฮากไม้เป็นหยังเนาะน่าจะเป็นหญ้าเนาะหญ้าพื้นเมืองประมาณนี้ ไล่เลย อากาศก็จะเย็นแล้วเนาะจะมีหมอกตกหมดมือเลยมื้อนี้ นะหลายๆคนก็จะ ใส่เสื้อกันหนาว นะแถวนี้น่าจะเป็นยาพื้นเมืองเนาะตอนนี้หอมๆมีกลิ่นหอมเนาะจะเป็นยาพื้นเมือง นี่นะบรรยากาศเนาะจะมีหมอกปกคลุมเนาะซึ่งว่าตอนนี้ก็ประมาณ1 โมงเนาะตอนสายแล้วจะมีหมอกตกลงซึ่งว่ามื้อนี้ จะมีหมอกหน้าแน่นเลยเนาะ ตั้งแต่ตอนเช้าพุ่น นะตอนเช้านี่จะ มีหมอกตกลงหน้ากว่านี้เนาะ นี่เนาะจะมี หลายอย่างเนาะจะเป็นหมากไม้แห้งเนาะเป็นซีนแห้งอยู่นี่ จะมีผักเนาะอดสอนเนาะผักเนาะ นี่เนาะ อันนี้มาในใจมันเป็นผักยังบุนี่เนาะ นะเป็น ใหญ่ๆเลยเนาะ ผักอันนี้นะคล้ายๆกับผักกาดเนาะเป็นหัวใหญ่ๆ
Cơm nam anh ơi.
อยู่นี่จะมีไข่อ้อย ฮัลโหล <laughs> นะมีผู้สาวกินอ้อย อ๋อตัวนี้จะมีนอเนาะนี่เนาะ อ๋อคล้ายกับอยู่ประเทศลาวเนาะนอนี่เนาะคล้ายกับนอกูดเนาะตัวนี้ อ่า นี่เนาะอาหารแบบธรรมชาติเนาะมีนะอยู่นี่เนาะ
Đang nhìn đang
นี่เลยนะไล่เลย อันนี้ดวงมันง่ายเนาะนอนี่เนาะ น่าจะบกคมเนาะนอนี่นอว่านนะ เห็นค่ายอยู่ที่ ตลาดอยู่ที่ลาวก็มีไล่นะ นี่อ่อนสอนเนาะกะหล่ำปีผักกาดเนาะ อยู่นี่เนาะ ผักเนาะผักกาดมีบักละลายสนิทเลยนะ อยู่นี่นะ แต่ยักข้ามล่าอยู่เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าซา Vietnam เนาะนี่กะหล่ำปีเนาะ พืชผักเนาะอ่อนสอนเลย นะ อยู่นี่จะมีสตรอเบอรี่เนาะนี่นะสตรอเบอรี่ใหม่ๆสดๆนะ นี่นะ ใหม่ๆเลยนะเพื่อนน่าจะมีส่วน แล้วก็มีสถานที่ปลูกเนาะ อันนี้มากมันเนาะภาษาลาวเอิ้นว่ามักมันเนาะมักมัน มักมันหรือว่ามักมันประมาณนี้เนาะส่วนหลายจะอยู่เสียงขว้างเนาะจะมีหลายมากอันนี้เนาะ อ่อนสอดสตรอเบอรี่เนาะ ใหม่ๆสดๆเลยนะ นี่นะว้าวเนาะสุดยอดเลยเนาะ สตรอเบอรี่สดนี่ซอกกินยากเนาะอยู่ที่ ประเทศลาวเนาะ อย่างนี้เนาะบรรยากาศเนาะก็จะมี หลายๆคนเนาะมันจะมาตลาดมาจอดรถอยู่นี่เนาะ มาซื้อเป็นพืชผักหรือว่าอาหารกันกินอยู่นี่ เนาะอยู่นี่มันจะจุ่มกันอยู่นี่เนาะ เนาะค่ายผักเนาะนี่นะ
Nó.
<laughs> นี่นะมันค่ายผักซื้อผักนะ อ่อนซ่อนเนาะผักเนาะไล่เนาะ เฮ้ ไล่แท้ไล่มาผักนะ หลากหลายเนาะผัก เนี่ยก็จะมีมักเลนมักนาวก็มีเนาะ มักนาวมักแตงมักบวบ นี่ มีหลายเลย ก็จะมีอันนี้มักมีเนาะนี่นะว้าวเนาะ หน่วยบางใหญ่เนาะมักมีนะ มักมีเนาะนี่เนาะ มักมีสดๆเลยนะจะมีมักไม้นะนี่มักไม้มักเกี้ยง นะ อันนี้ก็มักนัดนะนี่นะตาแซ่เลยเนาะมักนัดนะ สุดยอดเลยนะมี พืชผักเนาะ พืชผักในไร่เนาะ เพราะว่าอยู่ที่ ประเทศ Vietnam นี่มันจะมีพื้นที่เนาะปลูกเนาะอันนี้ก็มักนัดนะเนี่ยตาแซ่บเลยมักนัดนะ ມີຜັກ ຜັກນະ ເພິ່ນກໍຈະມີຊົນເຜົ່າມົ້ງດ້ວຍເນາະ ນີ້ຊົນເຜົ່າມົ້ງຢູ່ທີ່ທາງພາກເໜືອຂອງປະເທດ Vietnam ເນາະ ຢູ່ທີ່ເມືອງSAPA ເນາະ ໜ້າຈະມີຫຼາຍເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ໝາກນັດ ແຊບເລີຍນີ້ເນາະ ເພິ່ນປອກເນາະ ໃໝ່ໆເລີຍເນາະ ຢາກຖາມລາຄາຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າ <laughs> ເວົ້າພາສາ Vietnam ບໍ່ໄດ້ເນາະ ນີ້ນະ ຜັກສົດໆເລີຍ ອັນນີ້ກໍໝາກນັດນະນີ້ເນາະ
Bánh rộng mấy cái giày bánh đứng đầu.
ນອກຈາກພືດຜັກແລ້ວມັນຈະມີຂາຍຢູ່ນີ້ເປັນຊີ້ນໝູເນາະນີ້ເນາະ ສົດໆເລີຍຊີ້ນໝູເລີຍຢູ່ນີ້ເນາະ ນີ້ນະ ຊີ້ນໝູເນາະ ກໍມີຊີ້ນສົດເນາະ ຊີ້ນໝູສົດ ຫຼາຍເລີຍນະ ອັນນີ້ມີເປັດມີໄກ່ ອັນນີ້ເນາະ ກໍຈະມີໄກ່ດຳເດ້ເນາະ ໄກ່ດຳກໍມີເນາະ ໂອ້ ນີ້ເນາະ ເປັນຕະຫຼາດສົດນະ ຂາຍຊີ້ນ ຂາຍໄກ່ ຂາຍເປັດ ນີ້ນະ ເປັດກໍມີນະ ອັນນີ້ມັນເປັດນະ ສຸດຍອດເລີຍນະ ຄຶກຄື້ນເລີຍເນາະ ກໍຈະມີຫຼາຍໆຄົນເນາະ ເພິ່ນກໍມາຕະຫຼາດຕອນເຊົ້າເນາະ ມາຊອກຊື້ອັນຢູ່ອັນກິນ ຕອນນີ້ເປັນຜ້າເນາະ ສົດໆເລີຍນະ ນີ້ເນາະ ຊີ້ນເນາະ ຊີ້ນສົດເລີຍເນາະ ຖ້າໄປຊື້ແລ້ວມັນສາມາດຊອຍໃຫ້ເນາະ ນີ້ເນາະ ໄປບ້ານແລ້ວບໍ່ຕ້ອງໄດ້ຊອຍເລີຍເນາະ ຕົວນີ້ໜ້າຈະເປັນຊີ້ນຄວາຍເນາະ ຫຼືວ່າຊີ້ນງົວເນາະ ແຕ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍຈະປາກົດເຫັນມີແຕ່ຊີ້ນຄວາຍເນາະ ຫຼາຍເນາະ ຢູ່ທີ່ປະເທດ Vietnam ນີ້ ບາງທີນີ້ງົວນີ້ເພິ່ນໜ້າຈະບໍ່ນິຍົມກິນ ອັນນີ້ກໍໄກ່ດຳ ນີ້ເນາະ ฮัลโหล แล้วก็จะมีต่างประเทศเนาะเพิ่นก็มาเลาะเนาะ มาเลาะชมเนาะบรรยากาศอยู่ที่ตลาดนี่เนาะ
Anh ơi, anh quay phim cho nó cái anh.
นี่นะ ฮัลโหล <laughs> อันนี้นะ ซีนอันนี้นะ So how much you sell per kilo?
Đẹp đẹp.
หืม
Mày chấm
<laughs> นะลองถามเป็นภาษาอังกฤษนะ
mà.
บางทีมันอาจจะบ่ได้นะ อยู่นี่ขายป่าเนาะนี่เนาะ
Đi mổ cho tao ba con ếch.
มีกุ้งเนาะมีกบโอ้กบก็มีเนาะ อยู่พี่มันก็กินกบด้วยกันเนาะ มีกบมีปลา นี่มันยังนี่เนาะ แมงบ้งบอกเลยว่าจังได้เนาะนี่เนาะ สุดยอดเลยเนาะ ก็จะมีของแปลกๆแน่เนาะ โอ้นี่นะปลาสดเนาะอย่างบ่ตาย นี่นะปลา ดูว่าที่มันปลาอย่างหมดเลยนะ อันนี้ปลาตัว ปลาน้อยๆเนาะตาแซ่บเนาะปลาได้ไปจืดเนาะเนี่ยเนาะ ว้าวนี่เนาะปลาสดเนาะ ก็จะมีกุ้งแดมีปลา สุดยอดเลยเนาะแต่ด้านนอกก็จะขั่วแล้วเนาะจะมีไข่เนาะไข่ปลา นะสุดยอดเลยนะตัวนี้จะเป็น บอนค่ายป่าสดนะนี่นะ ค่ายป่าสด นี่นะ นะเป็นแต่แนวสดๆนะเป็นป่าเนาะ นะนอกจากพืชผักก็จะมีค่ายซีนค่ายป่าค่ายเป็ดค่ายไก่นะอันนี้ก็จะเป็นไก่นะเนี่ย ในไก่เนาะนี่เนาะ จะมีไข่ในท้องเนาะมี นะเนาะมีอบมีย่างนะ แต่แซ่บเลยนะหลากหลายเลย นะจะมีไส้หมูแดเนาะนี่เนาะ
Cay xay
ไส้หมูไส้หมูมี หมูเนาะนี่
cay đầm cay đàn
ต้มหมูเนาะนี่เนาะแต่แซ่บเลย
Bò phở gà.
โอเคนี่เนาะก็จะมีเมนูเนาะอย่างนั้นเราสามารถเลือกนะ อันนี้
Gà Sapa TV,
ไก่ดำ
gà đen, cay đầm,
ไก่ดำ
cay đàn,
ไก่ดำ
chô,
<laughs> โอเคมีป่าเนาะอันนี้เป็นเครื่องในเนาะ
sen,
เครื่องในหมู มีข้าวปุ้นข้าวย่างเนาะโอเค
Bún phở.
โอเคโอเค โอเค นี่เนาะแต่แซ่บเลยเนาะเป็นอาหารแบบ ประเทศเวียดนามเนาะอยู่ที่เมืองซาป้านี่เนาะมีไก่มีหมู นี่เนาะอาหารการกินเนาะก็จะค่าอยู่นี่เราสามารถมานั่งอยู่นี่เนาะ มาสร้างแล้วมานั่งมีไล่ห้านเลยอยู่นี่เนาะ นี่เนาะ เนาะเป็นอาหารเนาะมีตัวอาหารสุกเนาะแต่แซ่บเนาะมีไส้ตันเนาะไส้ตันหมูมีไส้หมูอ่อนเนาะมีซีนหมูนี่เนาะ จะสดๆเลยเนาะเบื้องละสะอาดเลย นี่นะทางในเนาะทางในตลาดเนาะคิดว่าน่าจะมากินข้าวสวยอยู่นี่นะ เนาะหลังจากกินข้าวสวยแล้วก็จะ ออกรถประมาณ2 โมงเนาะจะกลับไปที่ นครหลวงฮานอยเนาะ ก็จะมีหลายๆคนเนาะเพิ่นก็มากินข้าวอยู่นี่นะ มันก็จะมีเฟอมีอย่างเนาะอย่างนี้เนาะ ส่วนหลายอยู่ที่ประเทศ Vietnam เนาะอาหารที่ กินง่ายสุดเนาะจะเป็นข้าวปุ้นเฟอ นะ นี่หลายเลยหลังจากนั้นก็จะมีข้าวราดหน้าเนาะ ข้าวราดหน้าเพิ่นก็มีเนาะ แต่ว่าก็จะซอกยากนิดนึงข้าวราดหน้าเนาะ นี่นะไล่เลยนะเข้ามาในนี่นะ มีต้มไก่ ดูกดำนะไก่ดำ นะสุดยอดเลยเนาะ ปลาแซ่บเลยนะนี่ ฮัลโหล <laughs> ได้เลยนะ ไส้ตันเนาะไส้หมูเนาะ สุดยอดเลยนะ อันนี้เป็นไข่ในท้องเนาะ ก็จะมีตัวซุกอาจจะมีตัวดิบน่าจะ เอาไปลวกเนาะ เอาไปจุ่มเนาะตัวนี้เนาะไปจุ่ม เนาะสดๆเนาะฮะเนาะมีหมูเนาะข้าหมูยังเนาะ นี่เนาะ สถานที่กว้างขวางเลยเนาะสามารถ มานั่งกินอยู่นี่เนาะสะอาดเลยนะ แต่ก็จะมีหลายๆคนเนาะเพิ่นก็มากินอยู่นี่ นะ นี่เนาะ นะแต่แซ่บแต่แซ่บเลยนะเนี่ย สุดยอดเลยนะอาหารการกินอยู่นี่เนาะ นี่นะก็จะ ประมาณนี้เนาะอยู่ที่ตลาดเมือง SAPA เนาะเพิ่นก็จะเปิดหมดมื้อเลยเนาะตลาดนี้เนาะ ก็จะมีพืชผักเนาะ อาหารการกินสดแล้วก็สุกแด่เนาะ ถ้าทานได้เนาะได้ไปได้มานี่สามารถมา เลาะตลาดนี้เนาะมาซื้ออาหารการกิน นะเรามากินข้าวอยู่ที่ตลาดนี้ได้เลยนะ นอกจากนั้นมันก็จะมีการขายเครื่องแด่เนาะ ขายเครื่องย่อยเนาะอยู่ที่ตลาดนี้ นะจะมีเครื่องใช้เครื่องนุ่งยังอยู่นี่เนาะกว้างเลยเนาะนี่นะตลาด เนาะมันก็งามเนาะ นะก็สะอาดเลยเนาะตลาดนี้มันเห็ดเนาะ นะตอนนี้จะเป็นทางไหนนะ นี่เนาะ นะก็จะมีค่ายเครื่องใช้เครื่องยังเนาะมีเครื่องลิ้นเครื่อง นุ่งกระเป๋ายังเสื้อผ้านะ หลากหลายเลย Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี